บุญก็ทำ ทานก็ให้ ทำไมไม่ถูกหวยสักที เพราะเหตุใดและควรแก้อย่างไร สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะมีบ่อยครั้งที่อาจจะน้อยใจในโชคชะตา เห็นคนอื่นเขามีโชคลาภอยู่เป็นประจำ แต่ตัวเรากลับไม่มีอย่างกับผู้อื่น บางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนดีหรือแม้แต่ทำงานเก่งกาจอะไรเลย แต่ทำไมเขาจึงได้มีโชค หรือมีคนคอยช่วยเหลือเขาตลอดเวลา ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะบุญเก่าของเขานั่นเอง ที่สั่งสมเอาไว้เมื่อในภพชาติก่อน พอมาในชาตินี้ บุญนั้นก็ย้อนกลับมาส่งเขาอีกเช่นเคย คนที่จู่ๆก็ถูกหวยรวยเป็นล้านๆ เป็นมหาเศรษฐีได้ในคราวเดียว ก็เพราะกรรมดีที่เคยทำบุญไว้โดยมาเป็นกรรมตัดรอน ฝ่ายกรรมดีที่มาพลิกผันชีวิตจากที่จนให้รวยในพริบตา หรืออยู่ดีๆก็มีคนเอาโชคเอาลาภมาให้ เพราะในอดีตชาติอาจจะเคยทำบุญกับพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ใดองค์หนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระอริยสาวกที่มีเนื้อนาบุญมากๆ เช่น ใส่บาตรกับท่านที่กำลังออกจากนิโรธสมาบัติ คือได้เคยถวายทรัพย์ ข้าว น้ำ อาหาร เพื่อช่วยบำรุงท่าน โดยทำแบบไม่เสียดายแม้แต่น้อย เพียงเพราะต้องการจะทำบุญด้วยใจเท่านั้นจริงๆ หรือเป็นผู้ที่ได้ทำบุญโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเดินผ่านไปยังกองบุญ งานบุญทั้งหลายเช่น งานทอดกฐิน ผ้าป่า เห็นแล้วเกิดศรัทธา อยากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา จึงได้ทำบุญไปหรือทำทานใหญ่ให้กับคนหมู่มาก ได้ประโยชน์ในทานนั้นเป็นต้น กรรมเหล่านี้เองที่จะเป็นตัวสนับสนุนส่งเสริม ให้คนบางคนมีโชคลาภอยู่เสมอ บางคนก็มีลาภก้อนโต ดังนั้นเมื่อพิจารณาเห็นของคนที่ถูกหวยมีลาภก็ลองคิดย้อนกลับมาดู เหตุใดเล่าเรา จึงอาภัพอับโชคไม่มีโชคลาภ เช่นอย่างเขาบ้าง ก็เป็นเพราะกรรมดังนี้ เหตุจากกรรมเก่า เหตุที่ทำให้ไม่มีโชคเลยก็เพราะในอดีตชาติหรือในชาติปัจจุบันไม่เคยทำบุญทำกุศลด้วยทานใดๆเลย แม้เพียงเล็กน้อยหรือจะทำทานอะไรก็ให้แบบ เสียไม่ได้ ให้โดยที่ยังมีความตระหนี่อยู่ในใจ หรือไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อนไม่เคยเกื้อกูลใครด้วยจิตใจเมตตาเอื้ออารี อย่างแท้จริง หรือทำบุญทำทานเพื่อเอาหน้าเอาชื่อเสียง จอมปลอม หรือ หากจะช่วยใครแล้วต้องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องจึงจะยอมทำ คือหวังในสิ่งตอบแทนอยู่เสมอ หากเป็นผู้เคยทำทานด้วยแก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่าอะไรก็ตาม ก็เป็นของที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์คือ ไปลักเล็กขโมยน้อยหรือฉ้อโกงเขามา บังเบียดมาแล้วแอบอ้างว่าจะนำไปทำบุญเป็นต้น นอกจากนั้น ก็ยังไม่เคยรักษาศีลเจริญภาวนาใดๆสังเกตได้จากจำคำสวดมนต์ไม่ได้เลยแม้แต่ ง่ายๆเช่นแค่ท่องนะโมหรือกล่าวสมาทานศีลห้า ก็ท่องจำไม่ได้ อีกทั้งยังชอบทำผิดศีลในข้อที่สอง อยู่เป็นประจำอาจจะไม่ได้ขโมยของคนอื่นโดยตรงแต่ใช้กลวิธีอุบายต่างๆหรือถือเอาตามวิสาสะเอาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยที่เจ้าของไม่รู้มาก่อน และยังไม่ได้เอ่ยปากจะให้เลย และที่สำคัญก็คืออาจจะเคยสร้างกรรมหนักเอาไว้เช่นในอดีตชาติเคยฆ่าสัตว์พรากชีวิตทรมานผู้อื่นแม้ว่าจะเป็น หน้าที่ก็ตามบุญนั้น อยู่ส่วนบุญบาปนั้น อยู่ส่วนบาป ที่ต้องให้ผลทั้งสองด้านเจ้ากรรมนายเวรจึงมีจิตอาฆาตมาคอยบดบังโชคเอาไว้ไม่ให้คนผู้นั้นประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าและ ไม่สามารถที่จะมีโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่เข้ามาได้ เหตุจากกรรมใหม่ ในความจริงๆแล้วคำว่าโชคนั้น ได้มีผู้ ได้ทำการพิสูจน์มาแล้วมากมายว่าคนเราจะมีโชคหรือ ไม่อยู่ที่ตนเองกล้าจะสร้างโชคขึ้นมาหรือไม่ คนที่ไม่มีโชคเลยก็คือณปัจจุบันเป็นคนที่เกียจคร้าน ไม่ยอมออกไปแสวงหาโอกาสให้กับตัวเอง ชาตินี้ คงจะพบกับคำว่าโชคลำบากเสียน้อย แต่เมื่อคิดได้และพยายามขนขวายทำงาน ออกเสาะแสวงหาโอกาสที่จะอยู่เสมอ โชคจึงมาสู่ชีวิต การที่เราจะมีโชคหรือ ไม่มีนั้นอยู่ที่ความขยันแสวงหาทรัพย์อย่างสุจริตมากกว่าการวิ่งไป ติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลงมัวเมาซื้อหวยหลายๆจนหมดเนื้อหมดตัวเอาเงินทุ่มไปกับสิ่งที่เชื่อว่าจะเป็นลาภลอยมา คนที่มีโชคหรือมีบุญ ในคนที่มีโชคหรือมีบุญเก่ามามาก เมื่อถึงบุญเก่าส่งผลอยู่เฉยๆที่บ้านก็มีคนเอาลาภมาส่งให้ดังนั้น หากต้องการประสบกับโชคลาภก็ต้องปฏิบัติแก้ไข กรรมใหม่ให้ถูกต้องทั้งทางโลกทางธรรม เร่งสร้างความดี สร้างบุญเสียเพราะบุญเป็นตัวสำคัญเป็นเหตุโดยตรงที่จะทำให้โชคลาภซึ่งเป็นผลของบุญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกนี้ไม่มี ที่เป็นเหตุบังเอิญทุกอย่างเป็นไปเพราะเหตุ มีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรรม ที่จะทำและกรรมเป็นผู้จัดสรรไว้แล้วเท่านั้น ดังที่กล่าวยกตัวอย่างไปแล้ว หากต้องการจะเป็นผู้ที่มีโชคลาภทำมาค้าขึ้นค้าขายได้ร่ำรวยมีคนสนับสนุนส่งเสริมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นโชคลาภที่ดีทั้งสิ้นควรพึงปฏิบัติแก้ไขในทางธรรม ทำบุญทำทาน ด้วยหลักการทำทานที่บริสุทธิ์โดยที่ทานนั้นขอให้มุ่งหวัง เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ หรือเป็นทานที่ไปเพื่อส่วนรวมเช่นการร่วมถวายผ้ากฐินผ้าป่า หรือว่าร่วมสร้างร่วมบริจาคปัจจัย ที่ เป็นประโยชน์แก่วัดชักชวนให้มาทำบุญและเลือกคบแต่คนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำทานด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงปิดทองหลังองค์พระจากนั้น ให้ทำการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่เคยก่อกรรมในเรื่องของการทำแท้งมา ขอให้ระบุเจาะจงบุญที่ทำให้เด็กที่ปิดกั้นดวงและความเจริญของเราไว้ และต้องถือศีลในข้อหนึ่งเรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและข้อ2เรื่องของการลักทรัพย์บังเบียดผู้อื่นต้องอย่าบกพร่องเป็นอันขาด ถ้าวันไหนศีลขาดต้องสมาทานศีลใหม่ ตั้งใจใหม่ทันที หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ หากเปิดกิจการค้าขาย ห้างร้าน ควรที่จะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่เขาดูแลสถานที่แห่งนั้นด้วยความเคารพ ไม่ทำอะไรที่ผิดศีล ผิดธรรมในสถานที่แห่งนั้นด้วย หมั่นบูชาองค์เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเอกะเดียวกันกับโชคลาภ ความร่ำรวย เอาไว้เพื่อเป็นมงคล อย่างเช่น หมั่นสวดมนต์พระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระคาถาเงินล้าน เพื่อเสริมด้านโชคลาภและการเป็นที่รักของผู้อื่น การบูชาท่านที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติบูชา ยึดเอาวัดปฏิบัติของท่านมาดำเนินชีวิตเป็นต้น ส่วนเรื่องเครื่องบูชาสังเวยนั้น แล้วแต่ท่านจะศรัทธา แต่ขอให้เหมาะสมพอควร อย่าให้เป็นเรื่องวุ่นวาย หรือต้องเดือดร้อนในเรื่องนี้ เพียงน้ำสะอาด ดอกไม้หอม ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ถ้าอยากจะถวายอาหาร ผลไม้นั้นขอแนะนำว่าให้ไปถวายพระสงฆ์แล้วอุทิศไปให้ท่านจะเป็นการดีที่สุด เป็นการเชื่อมบุญกับท่านด้วย เพื่อเปิดทางให้เรารับเมตตาจากเจ้าพระคาถาและเทวดาที่คุ้มครองพระคาถานั้นก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับที่ท่านมีกรรมที่ทำให้อาภัพโชคลาภก็ถ้าใครได้ฟังบทความข้างต้นไปแล้วก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ